ดูตัวอย่างนะครับ ถังแข็งเกร็งขนาด 1.8 ลูกบาศก์เมตร โจทย์บอกปริมาตรมานะครับ เท่ากับ 1.8 ลูกบาศก์เมตร และอุณหภูมินะครับ ภายในบรรจุน้ำที่มีอุณหภูมิเท่ากับ 220 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้า1ใน3ของปริมาตรเป็นของเหลวนะครับ ก็คือโจทย์กำหนด VF มา1ใน3ของ 1.8 ก็คือ 0.6 ครับ ลูกบาศก์เมตร และที่เหลือเป็น I ก็คือ VG เท่ากับ 1.2 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โจทย์ให้เราหาความดันหาคุณภาพ I แล้วก็ความหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 1 โจทย์ให้เราหาความดันนะครับ เราจะเห็นว่ากำหนดมานะครับเป็น 2 สถานะก็คือของเหลวอิ่มตัวกับไออิ่มตัวนะครับ เพราะฉะนั้นความดันก็จะเท่ากับความดันอิ่มตัวนะครับ ที่อุณหภูมิที่กำหนดมาก็คือ 220 นะครับ P เท่ากับ PZ ที่ 220 องศาเซลเซียสนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ตาราง A4 ครับ เรารู้อุณหภูมิเราใช้ตาราง A4 นะครับ นี่ตาราง A4 นะครับ เป็น temperature table นะครับ ที่อุณหภูมิ 220 เราก็จะได้ความดันอิ่มตัวก็คือ 2,319.6 เราก็จะได้คำตอบ P เท่ากับ 2,319.6 กิโลปาสคาลนะครับ ต่อไปข้อ 2 หาคุณภาพ I ก็คือค่า x เท่ากับมวลของ I หารด้วยมวลทั้งหมดครับ ทีนี้เราก็มาหามวลของ I นะครับกับมวลทั้งหมด เราต้องมาดูที่ MF เท่ากับปริมาตรของของเหลวหารด้วยปริมาตรจำเพาะของของเหลวครับ และมวลของ I เท่ากับปริมาตรของ I หารด้วยปริมาตรจำเพาะของ I นะครับ ค่า VF กับ VG เราก็เปิดตาราง A4 นะครับ ดูค่า VF นะครับที่ 220 นี่ครับ VF แล้วก็ VG คือตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น VG เพราะฉะนั้นเราจะได้ VF ก็คือ 0.001190 นะครับ และ VG เท่ากับ 0.086094 เท่ากับ 0.6 หารด้วย VF ก็คือ 0.001190 นะครับ และ 1.2 หารด้วย 0.86094 ตรงนี้ก็จะได้นะครับ เมื่อเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะได้ 504.2 หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ และตรงนี้ได้ 13.94 ครับ มวลทั้งหมดนะครับ เท่ากับ MF บวกด้วย MG ก็คือ 504.2 บวกด้วย 13.94 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 518.14 กิโลกรัมนะครับ ก็จะหาค่า x เท่ากับ mg ก็คือ 13.94 หารด้วย 518.14 จะได้เท่ากับ 0.0269 ครับ ต่อไปข้อ 3 โจทย์ต้องการให้เราหาความหนาแน่นนะครับ ข้อ 3 ความหนาแน่นของของผสมนะครับ ก็คือโรเท่ากับ มวลหารด้วยปริมาตรนะครับ จะได้เท่ากับ มวลก็คือ 518.14 หารปริมาตรก็คือ 1.8 นะครับ ได้เท่ากับ 287.86 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ